อะไรนะ What อะไรอ๋อ What <laughs> คือมองบนนิดหน่อย สวัสดีค่ะ everyone นะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูว่าในการตั้งคำถามนะคะภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วย what นะคะเราจะถามอะไรได้บ้างนะคะจริงๆแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถามว่า what แสดงว่าเราต้องการคำตอบที่เป็นรายละเอียดโอเคไหมคะทีนี้ลองดูว่าในการเราพูดเสียง what อะไรนะ what อะไรอ๋อ what <laughs> คือมองบนนิดหน่อย คือแบบประมาณว่าเริ่มรำคาญ เอาไม่ใช่ ก็ what what แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเราอารมณ์ไหนนะคะที่จะถามออกไป แต่จริงๆแล้วถ้าเราต้องการข้อมูลมันจะถามอะไรได้บ้างนะคะ โอเค ทีนี้ดูนะคะว่าถ้าเราถาม what ตามด้วยคำนาม เราจะถามอะไรกันได้ โอเค ดูประโยคแรกนะคะ ก็จะใช้กันบ่อยนิดหนึ่ง ก็คือคำว่า what day is it today? What day is it today? ก็คือวันนี้วันอะไรนะคะ ก็ต้องถามเพื่อความมั่นใจไว้ก่อนว่าวันนี้วันอะไรเหรอนะคะ ถ้าเราจะไปซื้อเสื้อนะคะ แล้วก็ถามอันเนี้ยไซส์อะไรนะคะ ก็ใช้ว่า what size is this shirt? What size is this shirt? นะคะโอ้เนี่ยต่อไปนะคะ อันนี้ก็อยากรู้ก็ถามได้นะคะ ก็จะเป็น what color are your eyes? What color are your eyes? นะคะ ตาของคุณสีอะไรเหรอนะต่อไปรถยนต์ของเธอสีอะไรนะคะ ของคุณนั่นแหละนะคะรถยนต์ของคุณสีอะไร What color is your car? What color is your car? นะคะโอ้อันต่อไปนะคะคุณอยากจะทำงานแบบไหนเหรอนะคะ งานแบบไหนที่คุณอยากจะทำก็ได้นะคะ เวลาเรียงเราก็เรียงแบบนี้ What kind of job do you want? นะคะก็จะแบบอีกทีนะคะ What kind of job do you want? นะคะโอเค ถ้าเราจะถามว่าแล้วคุณชอบดนตรีประเภทไหน คุณชอบดนตรีแบบไหนนะคะ What sort of music do you like? What sort of music do you like? นะคะ ชอบดนตรีแบบไหนเหรอคะนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะถามคนที่ชอบอ่านหนังสือนะ อยากจะชอบหนังสือแบบไหนเหรอนะคะ What sort of books do you like? What sort of book do you like? หนอนหนังสือเราก็จะแบบนะ <laughs> หลายประเภทนิดหนึ่งนะคะ โอเค let's see ต่อไปนะคะ จะเป็นเหมือนกับถ้าเราแบบอยากหางานหรือว่าลองงานแบบไหน หรือว่ามองหางานแบบไหนอยู่นะคะ ก็จะเป็น What sort of jobs are you looking for? What sort of job are you looking for? นะคะใครหางานอยู่ก็ลองดูนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ใช้บ่อยก็คือขึ้นต้นด้วย what กับคำนามคือ time นะคะ เวลาไหนหรือกี่โมงนะภาษาไทยคือกี่โมง กี่โมงนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะเป็นอันแรกนะคะ What time do you have to get up? What time do you have to get up? นะคะ คุณต้องตื่นกี่โมงนะต่อไป กี่โมงแล้วนะ ภาษาอังกฤษเราถามว่าอะไร What time is it? What time is it? นะกี่โมงแล้วนะถ้าใครไปดูหนังอาจจะถามอันนี้ก็ได้นะ หนังเริ่มกี่โมง หรือว่าภาพยนตร์ที่เราจะดูหนังนั่นแหละค่ะ เริ่มกี่โมงเหรอ ก็จะเป็นอะไรคะ What time does the film start? What time does the film start? นะ โอเคแล้วถ้าบอกว่าแล้วเราจะเจอกันกี่โมงล่ะนะคะ เราจะเจอกันกี่โมงก็จะเป็น What time shall we meet? นะคะ What time shall we meet? โอ้ประโยคนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะหรือว่าแล้วพรุ่งนี้ฉันจะโทรหาเธอได้กี่โมง <laughs> พรุ่งนี้ฉันจะโทรหาเธอได้กี่โมงถามว่าอะไร What time shall I call you tomorrow? What time shall I call you tomorrow? นะโอเค แล้วถ้าจะถามว่าคุณจะไปกี่โมง คุณจะออกกี่โมง อันนี้ก็ได้นะ คุณจะออกจากบ้านกี่โมงเหรอ What time are you leaving? What time are you leaving? นะคะ โอ้ถามได้หลายอย่างเหมือนกันนะ มันจะมี อ่ะ เราดูอันนี้ แล้วเมื่อคืนเนี้ยเข้านอนกี่โมงเหรอ นะ เมื่อคืนเข้านอนกี่โมงนะ What time did you go to bed last night? What time did you go to bed last night? เมื่อคืนเข้านอนกี่โมงนะคะอู้ถ้าใครใช้บริการรถไฟบ่อยๆ อาจจะถามว่ารถไฟออกกี่โมงนะคะ What time does the train leave?
What time does the train leave นะคะโอ้รถไฟออกกี่โมงเหรอ อันนี้แบบอยากรู้หรือเปล่าก็คือแล้วพรุ่งนี้คุณจะถึงบ้านกี่โมงนะคะพรุ่งนี้คุณจะถึงบ้านกี่โมงเหรอ What time will you be home tonight คืนนี้คืนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้นะคืนนี้ คืนนี้คุณจะถึงบ้านกี่โมงนะโอ้ What time will you be home tonight นะคะอันนี้ก็คือกลุ่มของ what ตามด้วยคำนาม โอเคไหมคะนะทีนี้มาดูนะคะ what อีกกลุ่มหนึ่ง what ตามด้วย verb to be is ก็คือ what is ทีนี้เป็น what is น่าจะได้ยินกันบ่อยๆ เป็นไงบ้างเหรอ อันนี้สนิทนิดนึงถึงจะใช้นะคะ What's up นะฮะ What's up What's up <laughs> What's up เป็นไงบ้างนะต่อไปนะคะโว้อันนี้ก็ใช้ถามว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะนะฮะก็จะใช้คำว่า what's going on นะ what's going on what's ก็เป็น what is นะคะ what's going on นะคะเป็นไงบ้างนะคะแต่ถ้าจะถามว่า คุณจะแนะนำอะไรหรือยังไงนะคุณจะแนะนำอะไรล่ะนะคะก็จะเป็น what is your suggestion What is your suggestion นะคะแล้วถ้าอีกอันหนึ่งก็คือประเด็นคืออะไร ประเด็นน่ะมันคืออะไร <laughs> ก็จะถามว่า what is the point What is the point นะคะนะคะแล้วถ้าแบบขอเวลาคิดนิดนึง มันเรียกว่าอะไรนะเราใช้ประโยคนี้เลยนะคะ What is it called What is it called อันนี้นึกไม่ออกก็ใช้บ่อยเหมือนกันแล้วถามว่าตลกอะไรเหรอนะตลกอะไรล่ะ What is funny Oh sorry What is so funny ตลกอะไรกันเนี่ยนะฮะ What is so funny <laughs> โอเค แต่ถ้าแบบว่าเห็นเพื่อนแบบดูท่าทางจะแบบเศร้าๆ หรือว่าซึมๆนะคะ ใช้ประโยคนี้เป็นอะไรนะคะ What เราจะใช้ what's หรือ what is ก็ได้นะคะ What's wrong with you What's wrong with you What's wrong with you เกิดอะไรขึ้นกับเธอเหรอนะคะเป็นอะไรนะแต่ถ้าแบบว่าอยากจะรู้นะคะว่า เอ๊ะเนี่ย มันหน้าตารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง หรือว่าอยากจะรู้ว่ามันเป็นแบบประมาณไหนนะคะ ก็จะใช้ถามว่า What is it like? What is it like นะคะเราอันนี้ถ้าจะคำถามนี้เราก็จะตอบเป็นแบบว่า มันเป็นแบบไหนเหรอ สูงต่ำดำขาวอะไรเงี้ย สีอะไรใหญ่เล็กอะไรเงี้ย What is it like? Like ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าชอบนะคะไอตัวนี้มันจะเป็นการถามถึงว่ารูปร่างลักษณะนะคะ หน้าตาเป็นยังไงเนาะ What is it like นะคะ หรือถ้าจะถามว่าแล้วสภาพอากาศเป็นยังไงล่ะ อากาศเป็นยังไง อากาศแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะก็จะใช้คำว่า What is the weather like? What is the weather like นะ โอเค ดูนะคะ ต่อไปอ่ะครูคนใหม่ของคุณเป็นยังไง <laughs> เป็นแบบไหน ใจดีหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ถามอย่างนี้ What is your new teacher like? What is your new teacher like? <laughs> โอเคอ่ะแล้วเพื่อนเธอเพื่อนใหม่ของคุณเป็นยังไงนะคะ ก็ใจดีหรือว่าสูงสวยอะไรเงี้ย ผมยาวตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ยอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะถามแบบนี้ What is your new friend like? What is your new friend like? นะคะอู้นะถามเพื่อนเป็นไงแต่ถ้าถามว่าอาหารเป็นยังไงล่ะ อร่อยไหม <laughs> หรือถ้าก็คืออาหารเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงประมาณนี้นะคะ เราก็จะถามว่า What is the food like? What is the food like? โอเคทีนี้ถ้าเราต้องการใช้ถามข้อมูลที่มันมี is อีกนะคะโว้ก็หลายอย่าง อ่ะ ลองดูอันนี้ประโยคตัวอย่างนี้ นั่นเสียงอะไรล่ะ เสียงอะไรนะคะ What is that noise? What is that noise? นะคะ เสียงอะไรล่ะ อะไรอยู่ในกล่อง เราถามแบบนี้ อะไรมันอยู่ในกล่อง What is in the box? หรือเราจะพูดว่า What's in the box? What's in the box? <laughs> อะไรอยู่ในกล่องเหรอนะ หรือจะถามว่าอันเนี้ย switch เนี้ยมันคือสวิตช์ของอะไรนะคะ What is this switch for? What is this switch for? โอเค ถ้าโอ้ อันนี้ข้อมูลนิดนึงนะคะถาม what is นะแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในโลกคือแม่น้ำอะไรนะคะเราก็ใช้คำว่า What is the longest river in the world? What is the longest river in the world? โอ้ข้อมูลนิดหนึ่งไปหาคำตอบดูนะคะ <laughs> ต่อไปอันนี้ง่าย อันนี้ง่าย อันนี้ทุกคนรู้หรือเปล่า เมืองหลวงของประเทศไทยคือเมืองอะไรนะคะ What is the capital of Thailand? What is the capital of Thailand? โอเคโอ้อันนี้ก็คือกลุ่มที่ใช้ what is นะคะว้าวเยอะไหมเยอะไหม <laughs> ลองเช็คคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what ดูนะคะะมีอีกนะ มีอีก มีอีกได้ฝึกเยอะๆนะคะ ก็อีกกลุ่มที่ 3 ก็จะเป็น what ตามด้วย are นะคะ มีอะไรบ้าง โอเค คนพวกนี้เขาเป็นยังไงกันนะคะใจดีไหม เป็นมิตรไหม หรือว่าประมาณไหนก็ใช้ถามว่า What are the people like? What are the people like? คนพวกนี้เขาเป็นยังไงกันนะคะ หรือว่าคุณกลัวอะไร คุณกลัวอะไร What are you afraid of? What are you afraid of? นะคะ <laughs> หรือว่าคุณกังวลเรื่องอะไรนะ คุณกังวลเรื่องอะไร เราจะถามแบบนี้ What are you worried about? What are you worried about? There are many things. <laughs> มีหลายอย่างที่กังวลนะคะแล้วดูอะไรอยู่เหรอนะคะ What are you watching? What are you watching? นะดูอะไรอยู่ อ่านอะไรอยู่นะอ่านอะไรอยู่เราถามแบบนี้ What are you reading? What are you reading? นะโอเค เด็กๆกำลังทำอะไรอยู่ หรือว่าลูกๆกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ก็ถามแบบนี้เลย What are the children doing? What are the children doing? อ๋อแล้วเธอทำอะไรอยู่ คุณน่ะทำอะไรอยู่ <laughs> ก็ถามแบบนี้ What are you doing? What are you doing? นะคะโอเค ฟังอะไรอยู่นะ คุณฟังอะไรอยู่ ถามแบบนี้นะคะ What are you listening to? What are you listening to? อู้คุณพูดอะไร พูดเรื่องอะไรกันอยู่ <laughs> พูดเรื่องอะไรกันอยู่เหรอคะนะคะใช้ถามอันนี้ What are you talking about? What are you talking about? นะต่อไป พูดอะไรอ่ะนะ พูดอะไรอ่ะ What are you saying? อันนี้อุ้ยอันนี้ก็ใช้บ่อยนะ What are you saying? โอเค แล้วถ้าเราจะถามว่าเย็นนี้คุณทำอะไรนะ เย็นนี้คุณจะทำอะไรนะ What are you doing? No, sorry ไม่ใช่เย็นนี้ เย็นพรุ่งนี้นะครับ เย็นพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรเหรอนะ What are you Doing tomorrow evening? What are you doing tomorrow evening? นะคะ เย็นพรุ่งนี้จะทำอะไรกันนะคะ หรือว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นี้คุณจะทำอะไร ก็ถามแบบนี้นะคะ What are you doing at the weekend? What are you doing at the weekend? นะคะเสาร์อาทิตย์จะทำอะไรกัน หรือถ้านี้เจอคนหัวเราะอยู่ก็อาจจะถามว่าคุณหัวเราะอะไรนะคะ ก็จะเป็น What are you laughing at? What are you laughing at? ผ่านไป 3 กลุ่มแล้วนะคะ มี what ตามด้วยคำนาม what ตามด้วย is what ตามด้วย are โอเค let's see มีอีก โอ้โห มีเยอะจัง <laughs> เดี๋ยวดูนะคะ ค่อยๆ ฝึกไปค่ะ มันจะมี what ตามด้วย does นะคะ มีอะไรบ้างลองดูนะคะ มันหมายความว่าอะไรเหรอนะ What does it mean? What does it mean? มันหมายความว่าอะไรล่ะนะคะ หรือว่าพี่สาวหรือน้องสาวคุณทำงานอะไร เราถามแบบนี้ What does your sister do? What does your sister do? นะคะ ต่อไปพ่อคุณทำงานอะไรนะคะ What does your father do? What does your father do? นะคะ แล้วแม่คุณล่ะทำงานอะไรนะคะ What does your mother do? What does your mother do? นะคะ อันนี้ก็จะเป็น what ตามด้วย does นะคะ ทีนี้ what ตามด้วย do บ้างอีกกลุ่มหนึ่งนะ What do What do อะไรบ้าง คุณชอบอะไร What do you like? What do you like? <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ ปกติแล้วเสาร์อาทิตย์คุณทำอะไรนะคะ ก็เราก็จะถามแบบนี้ What do you usually do at weekends? What do you usually do at weekends? นะคะปกติเสาร์อาทิตย์ทำอะไรเหรอนะคะ หรือว่าคุณอยากจะพูดเรื่องอะไร คุณอยากจะคุยเรื่องอะไร เราถามแบบนี้นะคะ What do you want to talk to me about? อยากจะคุยกับฉันเรื่องอะไรนะคะ What do you want to talk to me about? นะอันนี้ยาวนิดหนึ่ง แต่ถ้าพูดได้มันจะเจ๋งมาก ถ้าถามได้นะคะ หรือว่าเย็นนี้คุณอยากทำอะไรนะเย็นนี้คุณอยากทำอะไร ก็จะเป็น What do you want to do this evening?
What do you want to do this evening นะคะ โอเค ต่อไป คุณอยากจะกินอะไร อันนี้เราพูดกันบ่อย What do you want to eat? What do you want to eat นะคะ โอเค คุณอยากจะดื่มอะไรคะ <laughs> คุณอยากจะดื่มอะไรก็เปลี่ยนไปเลยนะคะจะเป็น What do you want to drink? What do you want to drink นะอยากจะดื่มอะไรเหรอคะอีกอันหนึ่งคุณอยากจะถามอะไรนะคะ What do you want to ask? What do you want to ask? อยากจะถามอะไรนะคะ ต่อไป คุณหมายความว่าอะไร <laughs> หมายความว่าอะไรหรอนะก็จะเป็น What do you mean? What do you mean? <laughs> ใครเป็นแฟน Justin Bieber <laughs> เพลงนี้เลย What do you mean? What do you mean นะ What do you mean? หมายความว่าอะไรล่ะนะหรือว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าเขาอยากจะถามข้อมูลว่าเขาทำงานอะไรก็ใช้อันนี้ได้นะคะ คุณทำงานอะไร What do you do? What do you do? โอเคต่อไปนะคะ แล้วถ้าคนที่ทำขนมปัง เราจะถามว่าคุณต้องใช้อะไรทำขนมปังนะฮะ ก็จะเป็นอะไรคะ What do you need to make bread? What do you need to make bread นะคะต้องใช้อะไรบ้างในเวลาทำขนมปังนะคะ เวลาว่างคุณทำอะไร เวลาว่างคุณทำอะไร เราถามแบบนี้ What do you do in your spare time? ตรงนี้เราจะเปลี่ยน spare time เป็น free time ก็ได้เนาะไม่ยากนะคะ What do you do in your spare time นะคะ โอเค แล้วคุณคิดว่าฉันควรจะทำยังไง แล้วคุณคิดว่าฉันควรจะทำยังไง <laughs> ถามแบบนี้นะคะ What do you think I should do? What do you think I should do นะคะคำถามนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน <laughs> ทีนี้มาดูนะคะ เราใช้ what กับอะไรอีก มันจะมี what shall, what should, what would อะไรเงี้ยนะคะเราลองดูประโยคนะคะ ฉันควรจะทำยังไงดี What should I do? What should I do? นะคะ คุณอยากได้อะไร คุณอยากได้อะไร เราถามแบบนี้ What would you like? What would you like? นะคะ เอ๊ะแล้วฉันทำอะไรให้ได้ล่ะนะคะ ฉันทำอะไรให้คุณได้บ้างนะคะ ก็เป็น What can I do for you? What can I do for you? นะคะ What can I do for you?
โอเค แล้วถ้าจะถามแบบไม่เจอกันนานมากเลย แล้วถามว่า เฮ้ยเธอเป็นยังไงนะคะ เป็น What have you been doing? What have you been doing? นะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะนะคะ What have you been doing? โอเค ถ้าเราใช้คำว่า what shall นะคะ ถามอะไรได้บ้างนะคะ ก็อย่างเช่นนะ เย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีนะคะ เป็น What shall we have for dinner tonight? What shall we have for dinner tonight? นะคะ เย็นนี้เราจะกินอะไรกันดี What next นะคะ เย็นนี้เราจะทำอะไรกันดี เย็นนี้เราจะทำอะไรกันดี What shall we do this evening? What shall we do this evening? โอเค เย็นนี้เราจะทำอะไรกันดี หรือว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกัน พรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันดี What shall we do tomorrow? What shall we do tomorrow? นะคะ ว้าว เยอะไหมคะ เยอะไหม <laughs> มี what shall, what should นะคะ โอเค กลุ่มสุดท้ายนะคะ เราจะใช้ what ตามด้วย past simple past simple ก็คือกริยาที่มันผ่านไปแล้วนะคะ หรือ verb ช่องสองนั่นแหละนะ ไม่ยากนะคะ มี what อะไรบ้าง โอ้ เมื่อคืนนี้เกิดอะไรกับคุณเหรอ เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ นะคะ เราก็จะถามว่า What happened to you last night? What happened to you last night? นะทำไมเธอถึงป่วยหรืออะไรทำให้คุณป่วยเหรอ นะคะ ก็จะเป็น What made you ill? What made you ill? นะคะ อะไรทำให้เธอป่วยล่ะนะคะ หรือว่าอะไรมันหล่นลงจากชั้นวางของ <laughs> มันหล่นไปแล้วไงเลยถาม What fell off the shelf? What fell off the shelf? นะคะ อะไรมันตกลงมาจากชั้นนะคะ อ่ะ อีกอัน อันนี้ก็พูดบ่อยเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นล่ะนะ What happened? What happened? เกิดอะไรขึ้นหรอ นะคะโอเค เหลือ what did โอ้อันนี้ก็คือถามในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้ what did โอเค let's see <laughs> โอ้อันนี้อะไรนะ อ๋อ เมื่อเย็นเมื่อวานนี้ เย็นเมื่อวานนี้คุณทำอะไรนะคะ ก็จะเป็น What did you do yesterday evening? What did you do yesterday evening? นะคะเมื่อวาน เย็นเมื่อวานนี้ทำอะไรนะคะ หรือว่าเธอทำอะไรหาย อ่ะ ดูเธอทำอะไรหาย เราถามแบบนี้ What did you lose? What did you lose? นะคะทำอะไรหายเหรอ <laughs> คุณให้อะไรเธอไปนะคุณให้อะไรเธอไป คือให้ไปแล้วด้วยนะ What did you give her? What did you give her? ให้คุณให้อะไรเธอไปอ่ะ <laughs> หรือว่าคุณพูดอะไรกับเธอไป คุณบอกอะไรเธอไปเนี่ยคุณบอกอะไรเธอไปเนี่ย What did you tell her? What did you tell her? What did you tell her? คุณบอกอะไรเธอไป <laughs> อันนี้ แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ยิน คือคุณพูดอะไรเนี่ย คุณพูดอะไรเหรอ อะไรเงี้ย What did you say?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  นะคุณซื้ออะไรมา What did you buy? What did you buy? ซื้ออะไรมาเหรอคะนะหรือว่าคุณทำแบบนั้นทำไม คุณทำอย่างนั้นอะเพราะอะไรนะ <laughs> What did you do that for? นะ What did you do that for? What did you do that for? What did you do that for? โอเค ถ้าเราดูหนังแล้วเราบอกว่าคิดว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะคะ What did you think of the film? What did you think of the film? นะคะ จริงๆ แล้วแต่ละประโยคเนี่ย คือถ้าจะฝึกให้จำได้จำประโยคคำถามได้ก็คือต้องฝึกพูดบ่อยๆ จริงๆ นะคะ ฝึกออกเสียงบ่อยๆ ฝึกถามบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเรียงเป็นเองไม่ยากนะคะอีกกลุ่มสุดท้ายคือ what was โอ้มีนิดเดียวค่ะ What was ยังไงบ้าง What was the lessons like? What was the lessons like? หมายความว่าบทเรียนหรือว่าสิ่งที่เราไปเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะนะแล้วถ้าแบบว่าถามว่าอ่ะโรงแรมเป็นยังไงเหรอนะก็ตอบว่าก็ถามว่า What was the hotel like? What was the hotel like? นะคะโรงแรมเป็นยังไง ขาวสะอาดแพงสวย <laughs> ตอบได้หมดนะคะ หรือว่าอ่ะอันนี้ก็คล้ายๆกับคำถามเมื่อกี้ หนังเป็นยังไงบ้างล่ะนะไอ้ที่ดูไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เลยใช้คำว่า What was the film like? What was the film like? โอ้โหว้าว เห็นไหมคะว่า what ถามอะไรได้ตั้งเยอะเลย จริงๆแล้วการที่เราใช้ what ถามเนี่ยแสดงว่าเราต้องการคำตอบที่เป็นรายละเอียดที่เป็นข้อมูลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยเราจะมี what ตามด้วยอะไรบ้าง อันแรกคือ what ตามด้วยคำนามนะคะ อันที่สองคือ what ตามด้วย verb to be is what ตามด้วย verb to be are What ตามด้วย does นะคะ What ตามด้วย do โอเค What ตามด้วย shall นะ What ตามด้วย should What ตามด้วย would ได้หมดเลยนะคะ What ตามด้วย past simple past simple เรามีอะไรบ้าง What was what were what did นะคะ What ตามด้วย verb ช่องที่2โอ้มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองฝึกดูค่ะ อาจจะแบบพอเราได้ยินประโยคคุ้นๆนะคะ เราจะได้ถามเป็นอีกอันหนึ่งพอฟังคำถามรู้เรื่อง เราก็จะได้ตอบเป็นตอบสั้นๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องตอบเต็มประโยคก็ได้ ถ้าเราแบบยังพูดไม่คล่องหรือว่ายังเรียงประโยคไม่เป็น แต่อย่างน้อยคือฝึกตั้งคำถามจะได้ตอบสั้นๆได้นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆหรือคนที่ชมนะคะใน EP นี้จะได้เอาคำว่า what ไปถามได้บ้างนะคะ Bye bye. Good luck, everyone. I will see you next episode. Don't forget to press the button, okay? Follow me, please, if you can. All right, if you like this video. All right, bye bye. We'll see you next time. <laughs>